มื้อนี้ก็มีโอกาส อ่ามาเบิ่งเพิ่นทำอาหารมื้อนี้เพิ่นได้หยังน้อมาสายบุญสายทานอ่าทีมงานเกตแต้มแม่แดงเพิ่นได้หยังมาพี่สู่พี่สู่น้องกินเนาะ เป็นหยังล่ะครับผมเนี่ย
เกาเหลาเลียดหมูค่ะ
เกาเหลาเลียดหมูสุดยอดใบอ่อนบ่ครับผม
ค่ะ เปิดเบิ่งในซึ่งกันนะคะ
เปิดเปิดเบิ่งในซึ่งความว่าซั่นเพิ่นว่าอีหยังน้ออยู่ในซึ่งนี่เนาะ
ความลับค่ะไปเบิ่งเลยค่ะ
ความลับต้องเปิดเผยเดี๋ยวนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิเปิดออกมาเบิ่ง โอ้ แนวผมมักแต่พี่น้องนี่
ก็ได้ปรุงมานี่
ได้ปรุงค่ะ
ใช่ละปรุง
อันไข่ครับพี่น้องไข่
นะปรุงนะ
ไข่หยังก็เพิ่นเอื้อนเหรอไข่ลูกเขยวะ
เอาเอาซ่อนเอาพริกไทยมาเลย
ไข่ลูกเขย นี่แหละแนวผมสิเลี้ยวครับคาบคาบเขาพี่น้อง
ไก่น้อย
ผมมักที่สุดเลย
ต้มไก่น้อยจ้ะ
ยังมีเบอร์ประยุทธ์บ่อยู่ในนี่
เออ
บอกมันอยู่ในนี่เด้มันไปแล้วว่าสิแหเอาประเดี๋ยวหน่อย
อัน กินข้าวแล้ว เจ้าไปหาตามากับตาต้อยอยู่กุดลง
ว่าในเรื่องประยุทธ์
หาหยัง
ไปโลดหลวงพ่อสั่งมา อันนี้ข่อยกำลังทำคลิปอยู่ข่อยไปเว้ากับเจ้า เอาบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเขาก็เบิ่งคือเก่า
เพิ่นหาเนาะกินไปบ่
ไม่หยัง ไม่หยัง
อาเมีย
อย่าไปกินมันยามมันมึน
บ่เป็นหยังครับผม
เอาพริกป่นมาหน่อย
อย่าไปกินมันยามมันมึน
บ่เพิ่นหาเนาะกินไปนำบ่
เอาอัน คุณกับปุ้งพริก
ก็ เพิ่นบอกว่ากินข้าวแล้วให้เจ้าไป หาเพิ่น
ก็เสียสั่งตัว
เพราะพ่อใหญ่ต้อยกับพ่อใหญ่มักอยู่หั่นเจ้าสิเอาแนวกินไปสู่เพิ่นกินก็เอาไป
นี่นี่ได้น้ำส้มมันนั่นเพราะไง
เออเจ้าสิแต่งไปก็แล้วแต่เจ้าแต่ว่าเพิ่นสั่งคือว่าให้พ่อใหญ่ศักดิ์มา
โอ้เจ้าเอาไปแต่ว่าถึงว่าสุเทียพ่อใหญ่ไปเราเคยมาเอา
อันนี้เกาเหลาเลียดหมูครับพี่น้องครับ
มาเอาอยู่คำว่าไป
เกาเหลาเลียดหมู แต่ก็ตำบักหุ่ง
แซ่บแซ่บเลยครับพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บไปดีครับเอ้ย
<laughs> โอ้ยผู้หมวดก็ได้ผู้กองก็ได้เนาะ
เอามาเอาไปอัน
เออ
ซักเอาไป นี่พระเจ้าใส่น้ำส้มเอง
แซ่บคักแซ่บแน่เพิ่นว่า โอ้นี่ผมตัวอ่อนด้วยตัวนี้แล้วนี่
เออพี่ออดตักไปแล้วตักใส่
เดี๋ยวจะไปกินกับข้าวครับพี่น้อง เรื่องอาหารการกินผมก็บ่ค่อยกินง่ายๆครับผมเอาใส่อีกนะเพราะว่าอันเจียไปพุ่นนะ
เอาไปเพี่ยมูแล้วมูไปแล้ว
บ่
จ้า
เอาอีกจักใหม่เนี่ย
เออ
บ่เอาอันอันมีลูกแม่ตัวนี้บ่เอา
เอาไม่ลูก
เอามีลูกอือเออนี่
มาพี่คน
น้ำจิ้มเฮาเฮาไปกินกับหยังใส่หยัง
ก็น้ำกันเลยจ้ะเอาไปให้เพื่อนแล้ว
ใส่ ใส่ โอ้ยให้เพิ่นแล้วเนาะ
เอาเบิดมา
อ่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน ตามลาตามตำ มันสิคำทางรถ
พี่
เออ
เดี๋ยวดาวโคกมันยูทูบหนอง
น้องก็กำลังเอาเข่ามาครับโอ้ยหนาปลาขั้นครับวันนี้วันหยุด
เออ เออ วันหยุดเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับมือแห่งสีหลาย
บุญประท้าย
มือนี่ก็เที่ยงแล้ว
ข้าว
เดี๋ยวหมูทอดกระเทียมกับมีเด้
นะครับ อันนี้หมูหมูทอดกระเทียมเบิ่งเบิ่งผู้ทอดครับพี่น้อง
หมู
<laughs>
ตักไหมพี่ออนเบิ่งจากผู้ทอดแซ่บแน่นอน
เออเบิ่งเบิ่งเออเบิ่งผู้เออขนาดขนาดผู้บ่ทอดผู้ตำมะละกอก็จังซี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอา
ผมผมการันตีได้ครับเบิ่งแต่แม่ครัวเฮาว่าความแซ่บนี่เกิดจากความสมบูรณ์ของแม่ครัวครับ
ครับผม
แม่ครัวบ่ได้จะจอยนี่มีแต่คนสมบูรณ์ครับแซ่บอีหลีครับผมตั้งที่เลยครับ
ครับ แซ่บอีหลีเนาะสุดยอดใบอ่อนครับผมเออเดี๋ยวจะไปเออ เดี๋ยวไปอ่า ถามแม่แดงก่อนมันคือโพดคักแต่เออ เอาสวัสดีครับคุณแม่ครับเป็นได้อาหารเฮามื้อนี่
แซ่บโพด
แซ่บโพด <laughs> แซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บโพด
ครับผมแซ่บคักแซ่บแน่
หลายอย่างก้อยหอยยังมาแล้ว
โอ้สาธุนำเด้อคุณแม่เด้อ
ก้อยหอยกำลังเฮ็ดอยู่น่ะ
ใส่ก้อยหอย
เมียกำลังเฮ็ดก้อยหอยเลยก้อยหอยแล้วก็ก้อยหอย
ถ้าเด็กปล่อยไงอะ
ก้อยหอยแล้วหรือบ่บ้านเฮ็ดอยู่คุณยาย
บ่บ่ได้ได้เฮ็ดอยู่บ่
อย่ามาหับไทยนอนนั่นท่านละเฮ็ดท่านละเฮ็ดอยู่จ้ะ
ปล่อยบ่ทันได้เฮ็ดจ้ะ
ก้อยหอยก็มีพี่น้องโอ้นี่นี่นี่หอย
หอยเตรียมเครื่องไว้แล้วแต่ว่ามันทันได้เฮ็ด
หอยต้มเด้อบ่แม่นหอยจี
อ่าซาซาใส่ตำบักหุ่งเดี๋ยวบ่คักบ่ฮะ
บ่บ่ไม่ใช่ทม
เออ
ก้อยหอยแกงแบบนี้
บ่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 มันไปพวกทีมงานนั่นไปนะครับผม
ไปอ้อมเหม็นเด้อมาให้เจ้า
เออเออเดี๋ยวสิไปพูดลายเดี๋ยวนี้
บอกก็ต้องแนวหอยอยู่มีตัวหอยตัวแม่
เออ ครับผม
อ้วนไข่เออ
อัน เอาไปกินใส่หรือเอาไปฝากเมียบ่ครับผมเนี่ย <laughs> เออเอาไปฝากเมียบ่เฮ้ยจังได
เอาไปฝากแค่บ้านน้ำครับผมเออ
ครับผมเอาสาธุคือเก่าแล้วเนาะ
ให้เพิ่นครับ ผมให้เพิ่นได้บุญน้ำกัน
อืมได้บุญคือเก่า
ครับผม เออมาเห็น
ไก่น้อยไก่น้อย
เอา
ไก่น้อย
แม่ว่า แม่ว่าไกลหน่อย
ไก่อันอันแม่ทิมลูกบ่ครับผมนี่คือเป็น
บ่ค่ะ
คือเป็นอันไข่ห้างห้าง
ผ้าค่ะไก่กำผ้า
ไก่คำพาเอาสั่นมันว่าอ้าวท่านผอเชษฐ์ไปยังไงมายังไงเนี่ยหันหน้านี้เลย ครับผมตอนนี้ก็เทิงน้ำเทิงหลายสิ่งหลายอย่างหั่นหยังละโซเนี่ย
หั่นเนยค่ะ
หั่นเนย
ปั้นเนยค่ะ
วันเนยเนาะแม่เนาะ
อ่า
เอาไว้ครูบาอาจารย์เนาะ
อ่าโยมก็ได้ค่ะโยมก็ได้
เอาสะ โยมก็ได้สาธุน้ำคือเก่าคุณแม่
ค่ะค่ะ
เอา
พ่อใหญ่เอกว่ามากินข้าว
เพิ่นบ่ค่อยกินข้าวครับผม
กินยัง
เพิ่นบ่ค่อยกินข้าวโอ้บักอือก็มีตัวนี้โอ้บักอือพี่น้องบักอือ
โมแมนครับผักทอง
ฟักทอง <laughs> ฟักทองเบิ่งพุ่นน่ะแม่ครัวเพิ่นสายบุญสายทานจวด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 
ครัวนี่รับรองผมเลยการันตีได้แซ่บครับ
ครับครับผมเบิ่งหุ่นผู้ต่ำผู้ทอดล้นเนาะ
ครับเบิ้งครับเบิ้ง ครับ
<laughs> เออคัดมาได้กันคักครับพี่น้องครับผมเออบ่ต้องไปชั่งน้ำหนักเออบ่ต้องชั่งน้ำหนักเออเอาอันไปให้ตามักครับอันพ่อใหญ่ต่อยเนี่ยน่ากินเออครับผมขอบคุณหลายๆสาธุคือเก่าบ่เพิ่นบ่มีแนวกินเด้อ
เบิ้งหุ่นแม่ครัวเท่านั้นล่ะ
บ่ได้กินหลายเด้มันทั้งอ้วนนี่ป้าไปตักนะ
พ่อใหญ่ต่อยมาเองทุกวันกินมันนี่แล้ว
บ่
พ่อใหญ่ต่อยมาทุกวัน
ครับผม อันนี้ทอดอ่าหมูสะเต๊ะครับผมหมูสะเต๊ะ
หมูทอดกระเทียม
เออหมูหมูทอดกระเทียม
ห่อนแต่
โอ้เคียงเพิ่นครับผมเคียงสิก้อยบักหอยนี่นี่
หมูแท้หมูอยู่ข้างหลังนี่บ่
เพิ่นเพิ่นสิก้อยบักหอยครับนี่บักหอยบักหอยบักหอยอ่า
มักทำไมล่ะเจ้า
ครับผมครับครับขอบคุณครับผม